ที่จริงแล้ว
ครับเดี๋ยวติดรอกตัวใหญ่ครับตัวนี้ เดี๋ยวลองกันเราทำขามาเมื่อกี้ครับมายึดเข้าไป ลูกค้าน่าจะถนัดขวาใช่ไหมครับ ขวาด้านนี้ วัดขนาดกันครับ ประมาณนี้ ติดรอกติดรอก ใช้ดอกสวรรค์ประมาณ หนครึ่งครับ ประมาณ 4-5 มิล วัดขนาดกึ่งกลางแล้วก็เจาะลงไปครับง่ายๆ มันตรงๆกึ่งกลางไว้ก่อน แล้วก็ โอเคครับ <coughs> อันนี้มากไปแล้วก็เจาะ เราบอกกระดาษห้องก็เป็นห้อยครับ กันเป็นห้อย ขาทุกอย่างเป็นเหล็กครับแต่ว่าขาช่วงนี้เป็นพลาสติกครับเป็นพลาสติกเหนียวนะครับคล้ายๆพวก body สว่านเครื่องเจียครับบ่ค่อยแตกค่อยยังบ่คือกล่องนะครับ เป็น body ที่เหนียวนะครับเป็นเหล็กได้เป็นพลาสติกเหนียว ก็ได้ที่ก็ใส่นี่ ติดน็อตครับ พอดีรุ่น ตั้งติดรอกครับรุ่นลูกซองครับ นะครับให้เบิ่งกลไกลูกซองครับ ในตรงท้ายนะครับอันนี้ผมถอดน็อตออกมาแล้วครับน็อต2ตัวแล้วครับ ประมาณนี้ครับกลไกเขา สปริงอยู่ข้างในครับสปริงอยู่ข้างในแกนนะครับแล้วก็ทาจาระบีไว้ครับ ใส่งานโดนกระถอดออกมากับจาระบีทาแน่ประมาณนี้แหละครับเห็นง่ายๆครับ กลไกเป็นตะเลดครับ โอเคครับ ษณะนี้ ประมาณนี้ครับ ประกอบแล้วครับเป็นปืนลูกซองนะครับ ไทยลูกซอง แค่ขันน็อตเอาทีนี้ผมจะประกอบส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้าครับพอดีถอดขันน็อตออกครับน็อต2ตัวนะครับ แล้วติดน็อตไปให้ลูกค้าไปขันประกอบที่บ้านนะครับไปส่งง่ายๆครับบ่ต้องยาวนะครับยาวหลายส่งยาก นะครับล้าง ตัวนี้ตรงครับไม่ต้องห่วง โอเคครับง่าย ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมก็จะใส่น็อตนะครับไปฮอดบ้านก็เตรียมน็อตให้ลูกค้าไปครับ ไปประกอบที่บ้านนะครับบ้านนี้ มีน็อตให้ไปคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปฮอดก็แปะ ติดกับนี่ตัวนี้นะครับ ลอกตัวนี้รุ่นแบบ4 นิ้วนะครับ ฟังเสียง หมุนรอบหนึ่งได้เมตรหนึ่งครับ หมุนรอบหนึ่งครับ เมตรกว่าครับนั่นครับ ดึงออก นี่ครับเมตรหนึ่งเมตรกว่าครับ ผมดึงออกประมาณเมตร20นะครับหมุน ครับ เมตรกว่าครับ ปรับได้นะครับ น้ำหนัก30 มิล โอเคครับเดี๋ยวไปประกอบส่งไปรษณีย์ลูกค้าครับ ติดขาหลอกโอเคครับสวัสดีครับ